สดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะคุณครู
ๆ วันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ
เคยค่ะ
นี่คนนี้เรียกว่ารัชกาลที่9พูดตามครูสิ รัชกาลที่9
รัชกาลที่เก้า
คนนี้รัชกาลที่10
รัชกาลที่10
เดี๋ยวครูจะพาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะ พระราชาผู้ใจดีกับฝนหลวง ณ ดินแดนที่แสนกว้างใหญ่ มีท้องฟ้าที่มีแสงแดดจ้าไม่มีเมฆและฝนเลย ต้นไม้และดอกไม้ก็เหี่ยวเฉา เพราะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง เด็กๆรู้สึกร้อนและก็หายน้ำกันใหญ่เลย เด็กๆเห็นอะไรในนี้ ต้นไม้เป็นยังไง
ต้นไม้เหี่ยว ต้นไม้ไม่มีน้ำ
ดินเป็นยังไงคะ
ดินแห้งไม่มีความชุ่มชื้นเลย
พระราชาผู้ใจดีมองเห็นความทุกข์ของทุกคน พระองค์ทรงคิดหาวิธีที่จะช่วยให้ฝนตกลงมา พระราชาทรงคิดว่าถ้าเราช่วยให้ก้อนเมฆรวมตัวกันมากๆ ได้ก้อนเมฆที่ก็จะกลายเป็นเมฆฝนก้อนใหญ่ พระองค์จึงส่งเครื่องบินลำเล็กๆขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อไปบอกให้ก้อนเมฆน้อยๆมารวมตัวกัน
มีจรวดด้วย
ใช่ มีจรวดด้วยเห็นไหม มีก้อนเมฆน้อยๆก็ได้หัวเราะและรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ อันนี้เห็นไหมคะว่าเป็นยังไง
มีฝนตกลงมา
ในที่สุดฝนก็ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำ พระราชาผู้ทรงยิ้มอย่างมีความสุขที่เห็นความสุขของทุกคนบนแผ่นดินของพระองค์ นี่พระราชาของเรายังไม่เพียงแต่นั่งอยู่ในที่ทำงาน เขายังออกไปทำงานภายนอก นี่ทำงานหนักมาก เพื่อช่วยเหลือประชาชน นั่นเปรียบเหมือนพระมหากษัตริย์ของไทยเราที่ช่วยเหลือประชาชนคนไทย เห็นไหมเด็กๆเห็นไหมพระองค์ทรงทำอะไรนะ
ดำนาเหมือนย่าหนูเลย
เหมือนยากเธอ เห็นไหมพระองค์ทรงทำงานหนักมาก ยังไม่เพียงแต่ทำงานยังลงเยี่ยมประชาชน คนแก่เด็กๆทุกคนอีกด้วย เด็กๆเคยเห็นพระองค์ในไหน
ในเงินในตัง
นี่เห็นไหม นี่เรียกว่าเหรียญบาท อันนี้เหรียญ5เหรียญ10 มีแบงค์ด้วย แบงค์20มีสีอะไรนะ
สีเขียว
แบงค์50เป็นสีอะไร
สีน้ำเงิน
แบงค์100เป็นสีอะไร
สีแดง
แบงค์500เป็นสีอะไรนะ
สีม่วง
แบงค์พันเป็นสีอะไรนะ
สีน้ำตาล
เก่งมาก เอาล่ะ พระมหากษัตริย์ของเราคือใคร คือรัชกาลที่เท่าไหร่นะ
มีรัชกาลที่ 9กับรัชกาลที่ 10ค่ะ
พระมหากษัตริย์เราทรงทำโครงการอะไร
โครงการสวนหลวงสวนเทียม
เก่งมาก เราเห็นพระมหากษัตริย์ในไหนบ้างนะ
ปฏิทินที่บ้านค่ะ แล้วก็เงิน
เก่งมาก
แล้วก็ตังเหรียญ
เก่งที่สุดตบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้คุณครูขอจบการสอนเรื่องพระมหากษัตริย์ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ